สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับนายศิวกร ศิวรุนะครับ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ คณะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ โดยผมนะครับชื่อแฮมนะครับ เรียกสั้นว่าแฮมนั่นแหละครับ อยู่ สาขานะครับดนตรีตะวันตกนะครับ เอกกีตาร์คลาสสิกครับ ชั้นปีที่2นะครับ โดยนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ การเล่นกีตาร์และแนะนำการเล่นกีตาร์ในสเกล C major นะครับ โดยผมจะสอนนะครับให้น้องๆได้ฝึกตามนะครับ เพื่อ ให้น้องๆมีกำลังใจนะครับ และสามารถเล่นสเกล C major ได้อย่างถูกต้องนะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับ เชิญชมได้เลยนะครับผม ครับ โดยนะครับ การที่เราจะเริ่มเรียนหรือเล่นกีตาร์นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมีที่สุดนะครับนี่ครับ กีตาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์คลาสสิกหรือกีตาร์อิเล็กทริกกีตาร์นะครับ เราควรต้องมีนะครับ ไม่งั้นเราจะฝึกไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นกีตาร์คลาสสิกนะครับ แล้วสมมติว่าถ้าสมมติว่าน้องๆครับเล่นกีตาร์คลาสสิกครับน้องๆต้องมี foot stool นะครับ เพื่อจะได้นั่งให้ถูกต้องนะครับ วิธีการนั่งที่ถูกต้องของกีตาร์คลาสสิกนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราต้องชันขาขึ้นนะครับ เพื่อจะให้ได้ นั่งได้ถูกต้อง แล้วก็สามารถเล่นกีตาร์คลาสสิกได้ถูกต้อง แล้วก็สบายนะครับ นี่ครับผมจะสาธิตนะครับ โดยน้องๆอย่าเพิ่งเล่นตามนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสเกล C major ให้น้องๆดูก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งช้าๆนะครับ นะครับ เราจะเริ่มกันนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนที่สนใจที่จะเรียนกีตาร์นะครับ น้องๆที่สนใจนะครับ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีก็คือกีตาร์อะไรนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่พี่ยกมานะครับ ก็คือกีตาร์คลาสสิกนะครับ ซึ่งพี่ได้ใช้เรียนครับ เลยขอยกมาเป็นตัวอย่างตัวนี้ครับ แต่ถ้าน้องมีกีตาร์โปร่งอยู่บ้านนะครับ หรือกีตาร์ไฟฟ้าก็สามารถเอามาเรียนได้นะครับ มี fret มีช่องอะไรเหมือนกันนะครับ เราแค่จะเล่นอยู่ประมาณ3 fret นะครับ นี่ครับ ประมาณ3บาร์นี้นะครับ เราจะไม่เล่นลึกนะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ เรามาเริ่มที่สเกล C major scale นะครับ เราจะเล่นแค่1 octave พอนะครับ ก็คือ มาครับ เรามาดูกันที่โน้ตตัวแรกนะครับ โน้ตโดนะครับ ให้น้องๆครับ เอามือนะครับ กดไปที่ สายที่5นะครับ เฟสที่3นะครับหรือบาร์ที่3นะครับช่องที่3นะครับ การนับช่องก็คือ1 2 3นะครับ4 5แต่เราจะเล่นแค่3ช่องพอนะครับก็คือโน้ตโดโน้ตตัวแรกให้น้องๆเอามือครับกดไปที่สายที่5ช่องที่3นะครับนี่ครับสายที่5ก็คือนับมาจากสายล่างครับ1 2 3 4 5 6เนี่ยครับให้น้องๆกดไปที่สายที่5ช่องที่3นะครับ นะครับ อันนี้คือโน้ตโดนะครับ โดก็ต้องเป็นโดต่อไปก็ต้องเป็นเร สายเร สายเรก็คือสายเปล่าสายที่4นะครับอันนี้ก็คือโน้ตเรนะครับ น้องๆไม่ต้องเอามือไปกดที่ เฟตอะไรนะครับเล่นสายเปล่าอะไรเลยครับ ลองกันเป็น นี่นะครับ โน้ตต่อไปก็คือโน้ตมีนะครับโน้ตตัวที่3โน้ตมีก็คือ ให้น้องๆครับอันนี้กดไปที่สายที่4ช่องที่2นะครับหรือเฟสที่2เนี่ยนะครับ ลองนะครับเอามารวมกันครับ มีแล้วก็ต้องเป็นฟาใช่ไหมครับโน้ตตัวต่อไปครับโน้ตฟานะครับก็คือน้องๆไม่ต้องยกนิ้วออกนะครับแค่เอานิ้วครับขยับมาอีกช่องหนึ่งครับช่องที่3นะครับแต่เป็นสายเดิมนะครับสายที่4ครับ นี่ครับถ้าน้องๆไม่อยากสไลด์แบบนี้ก็ นี่นะครับ โน้ตฟานะครับโน้ตตัวที่4ลองเอามาเล่นรวมกันครับ1 ถึง 4ครับ โน้ตตัวต่อไปครับโน้ตซอนครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นชุดให้ดูครับ ครับโน้ตซอนนะครับก็คือสายเปล่าสายที่3นะครับน้องๆไม่ต้องเอามือไปกดที่อะไรครับดีดสายเปล่าสายที่3ได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นชุดให้ดูนะครับ มีโน้ตซอนแล้วครับต่อไปเป็น ซอนลานะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่น โดถึงลานะครับ โน้ตลานะครับ ก็คือให้น้องๆเอานิ้วครับไปกดที่สายที่3ช่องที่2นะครับนี่นะครับ ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวลองเล่นช้าๆนะครับ นี่ครับโน้ตลา โน้ตต่อไปครับโน้ตตัวทีครับ โน้ตตัวทีให้น้องๆปล่อยมือออกจาก fret ทุก fret นะครับและดีดสายเปล่าสายที่2นะครับก็คือ นี่ครับ เดี๋ยวพี่จะเล่นโน้ตโดถึงโน้ตทีนะครับ นี่ครับ ทีแล้วก็ จบใช่ไหมครับแต่เราต้องไปเล่นตัวโด octave อีก octave หนึ่งนะครับคือโน้ตโดที่สูงกว่าโน้ตตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้น้องๆเอามือนะครับไปกดที่ สายที่2 fret ที่1นะครับก็จะได้โน้ตโดครับที่เป็น octave สูงนะครับ ลองเอามาลงนะครับ ลองไล่กลับครับ พร้อมกันครับ ครับ ขอให้น้องๆตั้งใจฝึกต่อไปนะครับ ครับอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆที่ตั้งใจฝึกแรกๆนะครับแล้วยังไม่เห็นผลนะครับคือถ้าน้องๆสนใจในด้านกีตาร์คลาสสิกครับการนั่งนะครับมีผลในการฝึกนะครับน้องๆควรดูรูปนี้นะครับ น้องๆเห็นใช่ไหมครับว่าเขานั่งแล้วเขาจะมีที่เหยียบที่พักเท้าเท้าหนึ่งนะครับเพื่อให้ขาที่ชันขึ้นนะครับขาซ้ายนะครับแล้วกีตาร์นะครับต้องวางเป็นแนวนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะให้น้องๆครับฝึก แล้วก็เล่นนะครับให้ถึงเฟดลึกๆได้นะครับ ครับเวลาน้องๆจะล้วงนะครับมันจะสามารถล้วงได้นะครับ แล้วสรีระการจับมือการจับอะไรนะครับเวลาเราจับคอร์ดนะครับน้องๆครับ ไม่ควรเอานิ้วโป้งนะครับเลยขึ้นมาบนคอกีตาร์นะครับถ้าเป็นคลาสสิกนี่ยิ่งห้ามเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้เราส่งแรงในการบีบคอร์ดหรือจับคอร์ดจับสายจับโน้ตนะครับไม่ดีนะครับเพราะว่าการที่เราเอานิ้วโป้งเลยขึ้นมามันจะไม่มีเหมือนแบบตัวค้ำนะครับทำให้มือเรากดลงไปได้ไม่เต็มที่ครับการฝึกก็คือ พยายามดูสังเกตตัวเองครับถ้านิ้วโป้งเลยปุ๊บควรชักนิ้วโป้งกลับมาให้อยู่ประมาณกลางคอนะครับแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนอย่างนี้นะครับถ้าเลยมาปุ๊บนี้เราจะบีบแล้วเราจะปวดมือเป็นตะคริวแล้วเราจะแบบ ไม่อยากซ้อมไม่อยากเล่นนะครับทำให้เราแบบท้ออะไรเงี้ยทำไมกดแล้วคอร์ดไม่ ออกคอร์ดบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับลองเปลี่ยนวิธีครับชักนิ้วโป้งกลับลงมาครับเนี่ยจะทำให้เรามีแรง บีบคอร์ดแล้วแบบมีแรงเยอะในการกดคอร์ดนะครับเนี่ย นะครับเราก็ได้เสียงที่ดีครับ ไล่สเกล นี่ครับสังเกตนะครับนิ้วโป้งจะไม่เลยมาอย่างนี้เลยครับถ้านิ้วโป้งเลยมากดลำบากครับยังไงก็กดออกมาทำให้เสียงออกมาได้ไม่ไพเราะแล้วก็ทำให้เหนื่อยนะครับทำให้เราซ้อมได้ไม่นานครับทำให้เราท้อนะครับ ใครที่ติดนิสัยนี้อยู่ให้ เอานิ้วโป้งกลับมานะครับ แล้วก็ท่านั่งนะครับให้ถูกต้องนะครับนี่นั่งแล้วก็ชันกีตาร์ขึ้นนี้ครับขาถ้าเกิดเราไม่มีฟุตทูลครับเราหา เก้าอี้เล็กๆหรือกระมังครับมาขัดไว้ก่อนนะครับเหยียบไปแล้วก็เนี่ยครับชันทำให้ถูกต้องนะครับ จะได้ท่าที่สวยถูกต้องแล้วก็ position ที่มันดีนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเรามาสูงขึ้นนะครับ ถ้าทำถูกแล้วครับเรามาลองอีกสักทีครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆครับสำหรับ position ในการนั่งนะครับ ครับเรามาต่ออีก trick เล็กๆน้อยๆอีกสัก trick หนึ่งนะครับก็คือ เวลาน้องๆจะฝึกนะครับ การตั้งสายกีตาร์ครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับน้องๆไม่ควรละเลยในการตั้งสายครับเด็กๆมือใหม่ครับบางคนไม่ค่อยสนใจนะครับด้านการตั้งสายด้านเสียงบางคนมาแล้วใส่เลยแบบนี้ ไม่สนใจครับสายเราอาจจะเพี้ยนครับบางทีการขนย้ายการเก็บเรามาอาจจะไม่ดีทำให้สายเราเพี้ยนครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นนะครับเราควรจะตั้งสายนะครับเช็คเสียงนะครับนี่ครับ เช็คเสียงทุกครั้งไหมนะครับ เพราะว่าสำหรับดนตรีครับเสียงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่ตั้งสายหรือว่า ไม่เช็คอุปกรณ์เรานะครับบางทีการผลิตโน้ตของเราออกมามันอาจจะทำให้ได้เสียงที่ไม่ดีและถูกต้องที่สุดนะครับอาจจะทำให้ส่งผลในอนาคต ทำให้เราหูเราเพี้ยนทำให้เรา ear training ไม่ดีนะครับประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นการตั้งสายคือสิ่งสำคัญครับก่อนที่จะเริ่มเล่นทุกครั้งนะครับ อีก trick หนึ่งนะครับ การดูแลกีตาร์นะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับพี่จะแชร์ trick การดูแลและการทำยังไงที่ทำให้เราอยากซ้อมกีตาร์ทุกครั้งนะครับคือ trick เล็กน้อยคือครับถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกแบบนี้นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราควรเช็ดทุกสายนะครับให้สะอาดนะครับไม่มีคราบเหงื่อคราบไคลนะครับเพื่อ เวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บมันมีเหงื่อใช่ไหมครับมันจะทำให้สายเราเสียนะครับพอสายเสียปุ๊บเวลาเรามาจับปุ๊บมันเป็นสนิมทำให้เราเจ็บมือน้องๆเจ็บมือถึงจะเป็นกีตาร์คลาสสิกก็ช่างนะครับ มันจะทำให้เจ็บมือนะครับอันนี้พูดรวมนะครับถึงกีตาร์ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งหรือว่ากีตาร์ไฟฟ้า electric ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะครับ การดูแลสายหลังเล่นคือสิ่งสำคัญครับถ้าเกิดว่าสายมันเป็นสนิมนะครับ เราอาจจะ เล่นแล้วมันไม่ถนัดมือเจ็บมืออะไรเงี้ยถ้าสายเกิดสนิมครับอย่างน้อยครับน้องๆครับ ในคนที่งบน้อยครับอย่างน้อย1เดือนควรเปลี่ยนสายสัก1ครั้งนะครับเนี่ยครับอันนี้คือตัวอย่างสายของกีตาร์คลาสสิกนะครับ อันนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างแรงครับ285ก็เปลี่ยนนะครับเพื่อคุณภาพของเสียงของเราทำให้เราถ้าเกิดเปลี่ยนเราทำให้เราอยากเล่นนะครับเนี่ยเพื่อการฝึกที่ดีนะครับน้องๆควรมีนะครับอันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆที่พี่แนะนำนะครับ ควรฝึกในเสียงที่มันดีอุปกรณ์ที่ดีนะครับสายที่ดีครับมันจะทำให้น้องๆอยากฝึกอยากเล่นอยากจับกีตาร์ขึ้นมา บ่อยๆนะครับนี่ครับทริคเล็กๆน้อยๆครับ ครับน้องๆเป็นไงบ้างครับบทเรียนที่พี่ได้สอนไปนะครับเบื้องต้นครับการไล่สเกล C นะครับ C major นะครับก็คือเล่นง่ายๆก่อนนะครับสักหนึ่ง octave นะครับโดถึงโดก็พอนะครับไม่ต้องไป advance อะไรมากมายนะครับอันนี้คือพื้นฐานนะครับ น้องๆผลิตเสียงจากตรงนี้ให้มันได้ดีที่สุดนะครับค่อยขยับไป สเกลต่อไปครับ C D อะไรก็ว่ากันไปนะครับและสิ่งสำคัญนะครับน้องๆอย่าท้อนะครับให้น้องๆสู้ต่อไปนะครับ พยายามตั้งใจฝึกซ้อมนะครับถ้าเหนื่อยก็ให้ลองพักลองหาอะไรทำก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาครับดนตรีมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนะครับน้องๆ enjoy กับมันนะครับสู้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ